พระเรา ไม่มีงานอื่นใดบวชเข้ามาเพื่อ มรรคผลนิพพานไม่ใช่บวชเข้ามาพอเป็นพิธี แล้วมาหายศหาลาภเป็นบ้าเป็นพระเป็นบ้าหายศหาลาภ ยศลาภอะไรจะเลย จะมากไปจะเลิศเลยยิ่งกว่า ธรรมยศว่ะเออศีลยศธรรมยศวิมุตตินั่น มันเลิศเดิมผู้เดียวตัณหานะพวกเรานี่หาแต่มูดแต่พูด มายศมาลาภที่ไหนตั้งชื่อตั้งนามไม่กันเป็นบ้าไปเลยเอ้ยพระเป็นบ้าทำไมเป็นอย่างนี้นะวะ มันทำไมเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าฉลาดเลิศเลยไม่ไม่มีใครเกินทำไมลูกศิษย์ตถาคตมันจะโง่ธรรมัดไปหาแต่ส้วมแต่ฐานไอ้ลาภไอ้ยศ หามาสแตกอะไร มันก็มีแต่ชื่อเฉยๆชั้นนั้นชั้นนี้เจ้าของเป็นไฟอยู่และเป็นมูดเป็นคูดในหัวใจมันมี ประโยชน์อะไร คิดบางทีพระไม่คิดใครจะคิดศาสดาองค์เอกจอมคิดจอมปราชญ์นั่น สาวกทั้งหลายท่านเป็นจอมคิดจอมปราชญ์เป็นลำดับลำดากันมาพวกเรามันเป็นทำไมจึงจอมโง่หาแต่ส้วมแต่ฐานหาแต่ลาภแต่ยศ หามาหาจะแตกอะไรเราจะพูดให้มันเต็มยันนะ มันขวางหัวใจมาตลอดตลอดไอ้พระไปหาลาภหายศหาสรรเสริญยอนยอ ยิ่งกว่าที่จะหาอาถรรธรรมในใจตามพระประสงค์ของพระพุทธเจ้านี่นะ มันน่าทุเรศนะ หาธรรมในใจที่อะไรจะเลิศเลยยิ่งกว่าธรรม มีธรรมในใจแล้วอยู่ในสบายบทเลิศตลอดเวลาพูดให้มันชัดๆนี่หาธรรมดังนั้นอย่างนั้นสิ ถ้าเราได้เต็มหัวใจแล้วอยู่ที่ไหนก็อยู่เถอะว่างั้นเลยเลิศตลอดเลิศตลอดอยู่ใต้ดินก็เลิศนั่น วันนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ดินกับน้ำกับลมกับไฟขึ้นอยู่กับธรรมมาเลิศอย่างเดียวเท่านั้นนะให้พากันตั้งใจภาวนานะสติเป็นสำคัญนี่ผมพูดเสมอนะ ตั้งสติให้ดีใครตั้งสติประกอบความเพียรสติไม่ขาดผู้นั้น จะมีรากมีฐานโดยลำดับลำราฟากถึงมรรคผลนิพพานไม่ต้องสงสัย สติเป็นสำคัญมากทีเดียว นักประกอบความเพียรมักจะขาดสติไม่ถือเห็นไม่ถือสติเป็นสำคัญนะ ให้จำให้ดีนะสติเป็นสำคัญมากนะความภาคเพียรตั้งแต่ต้นถึงมหาสติมหาปัญญา ออกจากสติล้มลุกคลุกคลานจากนั้นก็เป็นสติปัญญาอัตโนมัติจากสติปัญญาอัตโนมัติแล้วก็เป็นมหาสติมหาปัญญาออกจากภาคปฏิบัติมันเห็นจะชัดในหัวใจนั้นเป็นไร มีแต่ไปอ่านตำราเป็นหนอนแทะกระดาษมันเกิดประโยชน์อะไร พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนมาให้เป็นหนอนแทะกระดาษเป็นนกขุนทองแก้วเจ้าขาแก้วเจ้าขา หนอนแทะกระดาษเกิดประโยชน์อะไร เรียนเอาความจำมาเป็นมรรคเป็นผลไม่มีประโยชน์กิเลสไม่ถลอกปอกเปิกสักตัวเดียวเรียนมาเพื่อประพฤติปฏิบัติกำจัดกิเลสออกจากใจนั้นถูกต้อง ท่านว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทคืออะไรปริยัติคือการศึกษาเรียนเช่น พระพุทธเจ้าท่านประทานพระโอวาทให้ เกสาโลมานาขาทันตาตะโจนี่เป็นปริยัติเรียนแล้วจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าที่นี่เอา เกสาโลมานาขาทันตาตะโจมาเป็นภาคปฏิบัติพินิจพิจารณาคลี่คลายนี่ที่ผลเกิดขึ้นก็มีความสงบร่มเย็นเป็นลำดับลำดานี่เรียกว่าปฏิเวทคือผลที่เกิดขึ้นจากงานเนี่ยปริยัติปฏิบัติปฏิเวทถ้าไม่มีอันนี้แล้วศาสนาก็ว่างเปล่าพวกเราเป็นหนอนแทะกระดาษอยู่เฉยๆนะ มันไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเวลานี้ศาสนากำลังถูกเหยียบย่ำทำลายจากกิเลสใครก็ย่อแต่กิเลสย่อแต่กิเลส ย่อลงกิเลสย่อไปเท่าไหร่สามโลกธาตุดูที่น่ะใครย่อกิเลสมีความสุขความเจริญได้เอามาอวดหน่อยนะ มันเป็นยังไง มีอะไรก็ย่อแต่กิเลสย่อกิเลสโลกร้อนกันทุกหย่อมย่านี่แหละที่ย่อผลโทษต่อการย่อกิเลสเอาย่อทำดูที่น่ะปฏิบัติธรรม รักษาให้ดี อืมเรื่องความดีงามเอารักษาให้ดีจะพาคนจมนรกเหรอเดี๋ยวนี้พวกเรามันตกนรกทั้งเป็นนะเพราะมันไม่ได้ปฏิบัติตามทางของพระพุทธเจ้ามันตกนรกทั้งเป็นกิเลสตัวเป็นฟืนไฟมันเผาอยู่ในหัวใจนั่นนะอืมเอาชื่อเอานามเอาเอายศถาบรรดาศักดิ์อะไรเข้ามากบกบจะให้มัน ไอหายทุกข์เนี่ยมันไม่หายกบก็กบไปอย่างนั้นแหละ ไฟกิเลสมันไม่ได้ขึ้นกับใครละ มันพากันตั้งหัวตั้งใจได้ปฏิบัติเคยซ้ำแล้วซ้ำเราไอ้ไอ้เรื่องสตินี่นะใครตั้งสติให้ดีเอาแน่นอนเลยคนนั้น ยืนตัวให้เลยว่า ยังไงผ่านได้ผ่านได้ อย่างที่แรกตั้งหลักตั้งฐานได้สติมีกิเลสไม่เกิดจำให้ดีคำนี้นะ กิเลสมันเกิดจากสังขาร สังขารเป็นเครื่องมือของสมุทัยสมุทัยคืออะไรอวิชชาปัจจยาสังขารานั่นส่งออกมานี่นะนั่นละเอาไฟมาเผาหัวละหัวใจเรา ถ้ามาอันนี้จะออกพุทออกไปแล้วเอาไฟมาพร้อมสติตั้งอยู่ในปากช่องที่มันจะออกปิดไว้ให้ดี คำบริกรรมมีเอาลงไปตามฐานของจิตผู้มีความสงบจิตตั้งกับความสติอยู่กับความสงบนี่ผู้ที่จะไม่ความสงบเอาคำบริกรรมเป็นเครื่อง กำกับ แล้วสติจับอยู่ตรงนั้นนะเอาเอาดูที่นะพระเจ้าผิดไปไหนทำพระพุทธเจ้านะ นี่ที่พูดมานี้ได้พูดได้ทำมาแล้วนะว่ามาสุ่มสี่สุ่มห้าสอนท่านทั้งหลายนะสอนอย่างแม่นยำ เพราะเราได้ปฏิบัติมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยหาสงสัยในธรรมพระพุทธเจ้าหมดทุกประเภทเลย เราหาสงสัยแล้วกราบพระพุทธเจ้าราบเลย ท่านทั้งหลายว่าที่สอนอยู่วันนี้ที่เราสอนนี้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าผมเป็นบ้าหรือถ้าว่าผมเป็นบ้าท่านทั้งหลายเป็นบ้าหมดเลยอืมปีนเกลียวพระพุทธเจ้าเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้านี่พวกบ้าเข้าใจไหมล่ะถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าเอาที่น่ะท่านสอนว่ายังไง สติเป็นยังไงปัญญาเป็นยังไงอยู่กับพวกเราดีนะท่านสอนลงที่หัวใจดีนะ เอาให้จริงให้จังท่านหน่อยนะแล้วไม่มีใครจริงใครจังนะถือศาสนาถือเพียงไอ้พูดไปถูกนะอืม มันถามถือศาสนาพุทธนั่นนะ อยู่ในท้องแม่มันก็พุทธออกมาแย่งปากแม่พูดออกมาถือศาสนาพุทธแล้วตัวมันทั้งแม่ทั้งลูกมันเป็นลิงทั้งนั้นล่ะไอ้พวกเราได้พุทธไอ้พระทั้งหลายที่พุทธเนี่ยพวกพุทธลิงเนี่ยพวกเนี้ย โอ้พูดแล้วมันน่าโมโหนะโมโหกับโมโหเธอโมโหแบบนี้นะ มันโมโหจริงๆนะมองเนี่ยมันขวางหูขวางตาแม่หูหนวกตาบอดป้าอย่างนั้นนะ อืมที่ให้กิเลสเหยียบนั่นเหยียบนี่ไปที่ไหนนี่ก็กิเลสออกหน้าออกตา อืมที่อื่นเราก็ไม่ว่าไอ้วัดนี่นะพระนี่นา ที่น่าจะอบรมศีลธรรมให้เกิดมีในจิตใจของตัวไม่สนใจวิ่งไปหาช่วงหาฐานหาลาภหายศหาความสรรเสริญยอซึ่งเป็นเรื่องโลกโลกเรื่องกิเลสล้วนๆหาธรรมที่น่ะ สติธรรมปัญญาธรรมวิริยะธรรม ตั้งลงไปในจิตเจ้าของ ศีลรักษาให้ดี สติให้ตั้งมั่นทุกสิ่งทุกอย่างนี่ละ สมบัติอันเลิศเลิศเลออันล้นค่าของพระนี่คือสมบัติของพระนะนอกจากนั้นเป็นสมบัติของโลกเขาจะมีกองเงินกองทองเท่าภูเขาก็เป็นสมบัติของโลกส่วนสมบัติของพระศีลสมาศีลสมบัติสมาธิสมบัติปัญญาสมบัติวิมุตติสมบัตินี่เป็นสมบัติของพระออกมาจากพระศาสดาท่านประทานให้คือสมบัติอันเลิศเลอจำให้ดีนะเอาละพอ เทศไปเทศมามันก็โมโหเลยจะไม่กินข้าวไปหาข้าวคนซะก่อนมาต้มยำกิน นี่ออกแล้วก็ติดแล้ว ติดแล้ว เข้านี่ติดออกเลยก็ว่าอะไรมันก็ว่าได้ก็ไม่มีอะไรกับใคร